เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะคะ
อืม
แล้วก็ตอนหลังในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาก็น่าจะได้เห็นรูปของคิมจูแอในสื่อเนี่ยบ่อยมากขึ้น แล้วก็ล่าสุดที่เป็นข่าวเรื่องของคิมจูแอ เธอคนนี้เนี่ย
ครับ
ไม่มีรายงานชัดเจนนะว่าอายุเท่าไหร่ ต้องประเมินกันนะคะ
อืม
ประเมินกันน่าจะอยู่ที่ราวๆสัก สิบเอ็ด สิบสอง ปีประมาณนี้นะคะ ดูจากรูปร่างลักษณะในในช่วงเวลานี้ที่ปรากฏออกมาเนี่ยก็ปรากฏตัวเคียงข้างกับคิมจองอึนผู้เป็นบิดาเนี่ยหลายต่อหลายครั้ง
อืม
ส่วนใหญ่เป็นการปรากฏตัวในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทหารนะ
คือไม่ใช่เรื่องของครอบครัวอย่างเดียวแต่พอไปดูขีปนาวุธก็เอาลูกไปด้วยอะไรด้วย
ไม่ใช่ เออ ใช
อื่ม
ส่วนใหญ่จะปรากฏกายเคียงข้างคุณพ่อเลยนะคะ ไปดูขีปนาวุธ ไปดูการซ้อมรบ ไปดูการยิงปล่อยดาวเทียมต่างๆนานาเนี่ยก็จะมีภาพของคิมจูแอเนี่ยขึ้นมานะคะ
อืม
ซึ่งคำว่าจูแอแปลว่าความรักของเกาหลี
ความรักของเกาหลีเออ
เออ แปลว่าความรักของเกาหลีนะคะ ที่เป็นข่าวก็เพราะว่าทางข่าวกรองของเกาหลีใต้เนี่ยเขาออกมาบอกว่าตอนนี้ดูเหมือนกับว่าทางเกาหลีเหนือเนี่ยมีการเนี่ยตั้งให้คิมจูแอคนนี้เนี่ยมาเป็น successor
อืม
ก็คือเป็นผู้สืบทอดต่อจากคิมจองอึนเลยนะ
คือเป็นทายาททางสายเลือดแล้วเป็นยังยังเป็นทายาททางการเมืองด้วยว่างั้น่
อ๋อ ใช มีโอกาสที่เธอคนนี้นะคะจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือคนต่อไป
โอ้โห
เพราะว่าที่ผ่านมาที่มีการปรากฏตัวต่อหน้าสื่อ ไปดูการซ้อมต่างๆ ด้านการทหารเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในวิธีการเทรนก็คือการฝึกืซ้อมเพื่อให้เธอเนี่ยมีความแข็งแกร่งเพียงพอที่จะรับช่วงต่อการบริหารเกาหลีเหนือได้นะคะ
อืม อ ม
เพราะอะไรรู้ไหมที่เขาที่เขามองว่าคิมจูแอเนี่ยจะมารับช่วงต่อ
กับ
เพราะว่าข่าวกรองเกาหลีใต้ประเมินว่าดูแล้วเนี่ยสุขภาพของคิมจองอึนไม่น่าจะดีเท่าไหร่
เหรอครับอ๋อเขาเขากังวลถึงเรื่องสุขภาพกันแล้ว
อืม ใช่ เพราะว่าตามรายงานข่าวที่ออกมาก็คือคิมเนี่ยน่าจะมีน้ำหนักประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบ
อืม อืม
น่าจะนะคะ น่าจะเป็นเบาหวาน น่าจะมีเรื่องของความดันโลหิตสูงด้วยนะคะ
แทรกซ้อนกันมากมายหลายโรคอืม
เออหลายเรื่องที่มันแทรกซ้อนกันอยู่นะคะ ก็เลยเชื่อว่าด้วยด้วยความที่สุขภาพของคิมอาจจะไม่ได้ดีมากนักนะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการตั้งเป็นผู้สืบทอดเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่เนิ่นๆเลย
อืม
แม้ว่าเธอเนี่ยจะอายุเพียงแค่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ปีก็ตามนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อหลายต่อหลายครั้งก็เลยทำให้เธอคนนี้เนี่ยถูกจับตามองมากๆนะ
อืม
เพราะว่าไม่เคยเห็นลูกคนอื่นของคิมเลยนะ
ไม่เคยเลยไม่เคยเห็นเลย
ใช่ไหม ทำข่าวมาตั้งหลายปีเนี่ยไม่เคยเห็นลูกคนอื่นเลยนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคิมจูแอเนี่ยที่ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อนะคะ คาดกันนะคะเป็นการคาดเดาล้วนๆ เพราะว่าไม่เคยมีการเปิดเผยข้อมูลเรื่องของภายในครอบครัวของคิมจองอึนเลยนะคะ
อืม
ประเมินว่าเขาน่าจะมีลูกเนี่ยสามคน
สามคนด้วยกันอืม
ใช่สามคนคาดว่าคนโตเป็นลูกชาย
อืม
คนที่สองก็คือจูแอร์คนนี้ แล้วก็คนที่สามเนี่ยก็น่าจะเป็นลูกชาย
ครับ
แต่ไม่มีการเปิดเผย
อืม
ชื่อไม่มีการเปิดเผยหน้าตาของลูกชายทั้งสองคนเลยนะคะ มีแต่จูแอร์นี่แหละที่เผยแพร่ออกมานะคะ ทีนี้ทำไมเขาถึงเชื่อมั่นกันมากๆว่าจูแอร์เนี่ยจะได้เป็นผู้สืบทอดของเกาหลีเหนือคนต่อไป เพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อช่วงประมาณสักเดือนมีนาคมเนี่ย
ครับ
สื่อเกาหลีเหนือมีการเรียกใช้คำที่เรียกจูแอร์นะใช้คำว่า ฮยงโด ซึ่งฮยงโดเนี่ยแปลว่าผู้ชี้นำที่เยี่ยมยอดของเกาหลีเหนือ ปกติเขาจะใช้คำว่าฮยงโดต่อเฉพาะผู้นำสูงสุด
โอ้ อืม
ต่อผู้ที่จะสืบทอด
อือฮึ
ของเกาหลีเหนือเท่านั้นแต่มีการ
คือระดับสูงเลยอืม
เออระดับสูงแบบสูงบนๆเลย แต่มีการใช้คำว่าฮยงโดต่อคิมจูแอเพราะฉะนั้นเขาก็เลยประเมินนี่แหละ เป็นคนสืบทอดต่อจากคิมจองอึนอย่างแน่นอน
อืมคือไม่ใช่แค่บุตรสาวที่เป็นที่รักแต่เป็นบุตรสาวที่ได้รับการเคารพเลย
ใช่ ยกย่องเป็นอันดับแบบต้นๆของประเทศเลยนะคะ
อืม ซึ่งก็จะกลายเป็นผู้นำหญิงคนแรกของเกาหลีเหนือด้วยนะสิ
ใช่ ก่อนหน้านี้เขาจับตาไปที่คิมโยจองเนาะ
อืม อืมน้องสาว
น้องสาวของผู้นำคิมนะคะ ที่ก็มีบทบาททางด้านการเมืองทางกองทัพเนี่ยค่อนข้างมาก
อืม
แล้วก็มีลักษณะที่แบบดุดันแบบผู้หญิงอะ่ะ
อืม อืม
เป็นผู้หญิงแบบแข็งกร้าวดุดันนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าคิมจูแอร์คนนี้เนี่ยจะมีบทบาทต่อไปอีกมากน้อยขนาดไหน ต้องจับตาไปที่เรื่องของสุขภาพของผู้นำคิมด้วยนะคะ